สวัสดีมีความสุขค่ะ วันนี้มาเช็คพลังงานของรักทางไกลกันนะคะ ว่ารักทางไกลตอนนี้สถานการณ์ไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เนาะ พลังงานของรักทางไกลนะคะ จะเป็นเช่นไรบ้างเนาะขอเช็คพลังงานของคนไกลกันนิดนึงนะคะ แต่ว่า คือพี่เมย์อ่านคลิปเนี่ยรักทางไกลจะขึ้นเยอะมากเนาะแต่วันนี้ขอเป็นพลังงานของคนรักทางไกลจริงๆนะคะ ว่าคนที่อยู่ไกลกันตอนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะมาดูพลังงานของเขากันก่อนเลยนะคะ ที่อยู่ห่างไกลจากคุณว่าตอนนี้พลังงานของเขาเนาะเป็นอย่างไรบ้าง ขอพลังงานของคนไกล5ใบก่อนเลยค่ะ พลังงานของคนไกลเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไพ่คนไกลขึ้นมาจริงๆด้วยนะ ทุกคนดูนะ The Chariot นะเป็นคนไกลนะคะ The Fool ก็เป็นคนไกลเนาะ ชีวิตตอนนี้ชีวิตแบบว่า อยู่ในเส้นทางของความสุขสนุกสนานนะอยู่ในความโชคดี อยู่ในทิศทางของแสงสว่างนะมา3ใบแล้วขออีก2ใบนะคะสำหรับคนไกลเนาะ พลังงานของเขาในตอนนี้ อีก2ใบเป็นยังไงบ้างนะ9ถ้วยไพ่ขึ้นมา The Chariot ไพ่ The Fool ไพ่ The Sun ไพ่9ถ้วยไพ่ราชินีถือเหรียญถามว่าตอนนี้พลังงานของเขาเป็นอย่างไรชีวิตเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะตอนนี้คนไกลอ่ะลันลามากเลยนะชีวิตมีความสุขนะชีวิตราบรื่นแล้วก็เต็มไปด้วยความเขาเรียกมั่นคงทางอารมณ์แล้วก็อยู่ในทิศทางของความสำเร็จอยู่ในทิศทางของแสงสว่างไม่ว่าหยิบจับทำอะไรมันดูราบรื่นไปหมดเลยนะพลังงานของเขาตอนนี้แล้วเขาก็ใช้ชีวิตกับการน่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเดินทางไปที่นู่นที่นี่บ่อยๆไหมคะเพราะว่าในตัวตนของเขาเนี่ยเหมือนกับลันลากับการใช้ชีวิต ในที่ต่างๆการใช้ชีวิตในแบบที่แบบท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปในที่ต่างๆซึ่งมันทำให้เหมือนกับคนคนนี้อาจจะทำงานท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวหรือทำงานเกี่ยวกับอะไรนะเขาเรียกว่าจะต้องทำธุรกิจไปในที่ต่างๆได้เดินทางบ่อยๆนะคะทำให้ชีวิตของเขาอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีอิสระ กับการใช้ชีวิตแล้วพลังงานของเขาในตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนเนี่ยมันเหมือนกับว่า โชคชะตาเข้าข้างเขาตลอดเลยทำทุกอย่างได้ราบรื่นนะคะแล้วก็การงานนะการงานการเงินเขาเรียกว่าการเงินนะรุ่งโรจน์นะตอนนี้ชีวิตของเขาดีๆเนาะอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ลันลากับชีวิตมากๆเลยทีนี้มาดูความรู้สึกที่มีต่อคุณหน่อยตอนนี้ที่ชีวิตของเขาลันลาขนาดนี้แล้วสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะกับคุณในตอนนี้ พลังงานความรู้สึกนะที่มีต่อ FC พี่เมย์นะคะ มาดูกัน มูมู ขอดู ความรู้สึกที่มีต่อ FC พี่เมย์หน่อยค่ะ ขอพลังงานความรู้สึกที่มีต่อ FC พี่เมย์หน่อยค่ะ รู้สึกอย่างไรกับคุณคะในตอนนี้ คิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ เหมือนพี่เมย์เห็นไพ่ใบหนึ่งออกมาแล้วนะ ไม่เป็นไร เราไม่หาเราจะสุ่มจับมาเลย5ใบนะคะ ความคิดและความรู้สึกที่มีต่อคุณในตอนนี้นะ อ่ะ คิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรนะ คนไกล ไพ่เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ 4เหรียญนะ เมื่อกี้เหมือนเขาเปิดหน้ามาแล้วพี่เมย์ไม่หยิบนะ เขาก็ออกมาอยู่ดี ไพ่1เหรียญนะ ไพ่3เหรียญ ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ไพ่10ดาบ สำหรับความรักความสัมพันธ์ สำหรับเรื่องทางการงานการเงินนี่ลันลามาก แบบว่ามี ความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าลันลามีความสุขเนาะกับการงานการเงินกับชีวิตนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของเส้นทางความรักความสัมพันธ์เนี่ย อยู่ในอารมณ์ของคนที่แบบว่าหึงหวง <coughs> อารมณ์ของความ เป็นกังวลกับความสัมพันธ์นะ ในความรักครั้งเนี้ย อยากจะให้ปาฏิหาริย์แห่งรัก อยากจะจริงจังกับความรักสักที ทำไมฉันทำไม่ได้ อยากจะจริงจังกับความรักสักที กับความรักความสัมพันธ์เนี้ย อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณเพียงคนเดียว ไม่อยากให้ใครมายุ่งมาเกี่ยว แล้วอยากจะเริ่มต้นจริงจังกับชีวิตคู่ นึกถึงเรื่องราวของการแต่งงานการใช้ชีวิตแล้วนะคะ สำหรับคนนี้นะ เวลานึกถึงคุณนะคะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณน่ะ แต่เขามองว่ามันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเนาะ มันเหมือนกับว่า10ดาบเนี่ยคือคิดถึงคุณแล้วเจ็บปวด แต่ไม่รู้ว่าความห่างไกลเป็นวัตถุเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ เป็นปัจจัยเดียวหรือไม่นะคะ ความห่างไกลมันเป็นปัจจัยเดียวหรือไม่ที่เป็น อุปสรรคกับความรักความสัมพันธ์ แต่ในความรู้สึกของเขาอะมันมีสี่เหรียญด้วย มันมีความหยุดนิ่ง มันมีความหึงหวง มันมีความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากจะครอบครองเธอแล้ว อยากจะจริงจังแล้ว อยากจะแต่งงานแล้วกับคุณนะคะ แต่มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ห่างไกลกันแล้วมีความรู้สึกว่าเขาอะมีความลังเลใจไม่มั่นใจกับความรักครั้งนี้ที่คุณมีให้เขานะคะ เขาเหมือนกับว่า มีความหึงในตัวตนของคุณอะความหึงก็คือคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงหรือคนเข้ามาพัวพันหรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณเยอะทำให้เขาว่ามีความเป็นกังวลแล้วมีความทุกข์ใจก็เลยรีบร้อนอะอยากจะ สานสัมพันธ์เขาเรียกว่าอะไร อยากจะเพิ่ม อยากจะจริงจัง อยากจะจริงจัง อยากจะแต่งงาน อยากจะให้เกิดปาฏิหาริย์ที่ได้เริ่มต้นชีวิตกัน นั่นคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณถามว่ารักมากแค่ไหน รักมากหึงมาก อยากจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว อยากจะเริ่มต้นจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่ว่าเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เป็นใจ แล้วทำให้เขามีความรู้สึกว่าเศร้าตอนนี้นะคะ มันมีความเศร้าอยู่ในใจ เจ็บปวดอยู่ในใจ แล้วก็หึงหวงอยู่ด้วยในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ FC พี่เมย์เสน่ห์แรงหรือว่ามีใครเข้าเกี่ยวพันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับคุณเยอะไหมนะ เพราะในความรู้สึกของเขาเขาหึงคุณนะคะ ตอนนี้หึงแล้วก็คิดมากด้วย คิดสละตะเรื่องราวนู้นนี้นั้นวิเคราะห์ไปแล้วก็เจ็บอยู่คนเดียวนะ เจ็บปวด โศกเศร้า เสียใจ ไม่ไว้วางใจคุณนะในตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาคือรักมากหึงมาก รักมากหวงมากนะคะ ในความรู้สึกในตอนนี้นะ รักแล้วหึงมากด้วยนะคะ รักมากด้วย หึงมากด้วย อยากจะเหมือนกับอยากจะรวบรัดตัดตอนคือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลยอะไรเงี้ย ไม่อยากให้ใครมายุ่งเกี่ยวด้วย อยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ ในความคิดของเขานะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์นะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ จะลงเอยกันแบบไหนนะสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ ความรักที่คนไกลที่อยู่ห่างไกลกัน จะลงเอยกันอย่างไร มาดูนะคะ5ใบไพ่จะบอกว่ายังไง จะลงเอยกันอย่างไร ท้ายที่สุดคู่ของคุณนะคะ จะลงเอยกันแบบไหนนะ รักทางไกลจะลงเอยอย่างไร ขอดูนะคะ อ้าว สมหวังในความรักนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Victory นะคะ รักทางไกลนะ ไม่ต้องกังวลนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ สมหวังในความรักอาจจะต้องรอคอยกันนิดนึงนะ รอคอยนะคะ แต่มันจะเป็นไปในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังไพ่ The Magician นะคะ ให้ระวัง <laughs> มีระวังด้วยนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อย่ามีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นกันนะ อย่ามีการทำลับหลังกันไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่มันจะทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่ห่างกันไกลอ่ะ มันเกิดความหึงหวงไม่ไว้วางใจไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้น ถ้ามีเรื่องใดปิดบังแม้เพียงเล็กน้อย มันจะกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งแล้วมองว่า คือทำไมไม่บอกทำไมไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ มองว่าทำไมไม่บอกทำไมไม่พูดทำไมต้องปิดบังทำไมต้องซ่อนเร้นเจตนาไม่บริสุทธิ์ใจไหมมันจะกลายเป็นแบบนั้นนะคะรักทางไกลเนี่ยต้องระวังให้ดีเพราะว่าเวลาอยู่ไกลกันเนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดอ่ะคือเขาคิดไปสารพัดจะคิดอ่ะเขาเรียกว่า ความคิดเนี่ยพาให้เป็นทุกข์นะสำหรับคนคนนี้นะคิดเยอะคิดมากกังวลหึงหวงมันก็เลยเป็นทุกข์แล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือการลงเอยหรือบทสรุปของคุณอะจริงๆแล้วคุณอะสมหวังในความรักนะแต่ระหว่างทางของคุณอะให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับสิ่งที่แบบว่าปิดบังนะคะปิดบังซ่อนเร้นคือมีอะไรต้องบอกกันไปเลยถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัส ถึงจะเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสก็อย่าปิดบังว่าไพ่ขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคุณน่ะจะทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องราวที่แบบว่าไปแอบรู้ทีหลังน่ะไปรู้ทีหลังว่าสิ่งที่คุณทำไปแล้วไม่ได้บอกแม้มันเป็นเรื่องเล็กน้อย คนคนนี้ก็จะเอามาเป็นอารมณ์ว่าเจตนาอะไรทำไมไม่บอกทุกเรื่องคือเหมือนกับว่าพี่เมย์จะบอกว่าคนไกลหรือคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะเวลาความคิดความอ่านของเขาอะบางครั้งอะเขาจะเกาะติดกับทุกเรื่องทุกสิ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าในความการเลี้ยงดูหรือความคิดหรือวัฒนธรรมของเขาอะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ไว้ใจกับคนที่มีความแตกต่างกับคนที่เขา เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่ เหมือนกับไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเขาจะไม่ไว้ใจไว้ก่อนเขาจะเป็นคนแบบนั้นเพราะว่าประสบการณ์หรือสิ่งที่เขารับรู้มามันทำให้เขารู้สึกว่า ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจใครไม่ได้ต้องไว้ใจตัวตนของเขาแล้วมันกลายเป็นว่าตัวตนของเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะ คิดมากคิดเยอะเอาเรื่องนู้นเรื่องนั้นมาประติดประต่อกันแล้วมันกลายเป็นความกลัวที่อยู่ในตัวตนของเขาแล้วพอเรื่องราวสะกิดมานิดนึงว่าปิดบังก็จะคิดไปไกลแล้วปิดบังเจตนาอะไรทำไมต้องปิดบังเรื่องแค่นี้ทำไมต้องปิดบังคิดไปไกลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณอะจะเป็นในทิศทางเนี้ยคือตัวตนของเขาอะจะเป็นคนที่แบบว่าคิดเยอะคิดมากแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาจะจุดประกายต่อไปยาวเอาประติดประต่อกันอะ กลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแล้วทะเลาะกันบ่อยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่คุณทำได้นะกับคนที่มันมีความรู้สึกว่าคือไม่ไว้ใจอ่ะคุณจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขาคือมีอะไรก็พูดกันเลยตรงๆไม่ต้องปิดบังกันไว้อย่าไปปรารถนาดีว่าปิดไว้เขาจะได้สบายใจปิดไว้มันจะได้ไม่วุ่นวายแต่อย่างไรเรื่องที่คุณปิดนะคะพี่เมย์จะบอกว่าความจริงก็คือความจริงสิ่งที่เป็นความจริงจะปรากฏออกมาอยู่แล้วอย่างแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือบริสุทธิ์ใจบอกทุกเรื่องพูดทุกเรื่องนะคะแล้วก็คุยกัน ด้วยเหตุด้วยผลนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ความสัมพันธ์คือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอ่ะคนที่อยู่ห่างไกลน่ะเขาให้ความสำคัญกับการให้เกียรติคือการที่บอกกันทุกเรื่องเปิดเผยกันทุกเรื่องไม่ปิดบังกันนั่นเขามองว่าเป็นการให้เกียรติและความซื่อสัตย์ต่อกันเขาคิดแบบนั้นในความคิดของเขานะคะสำหรับคนคนนี้เนาะนะคะจะแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างแล้วแต่แต่ละคนอ่ะบางคนอาจจะไม่ถือสาอะไรเลยว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระอะไรเขาไม่ใส่ใจไม่สนใจอย่างเช่นพี่เมย์อย่างเงี้ยพี่เมย์ไม่ค่อยใส่ใจสนใจกับอะไรเลยที่มันแบบที่จะเป็นพลังงานลบแล้วมากระทบทำให้รู้สึกหงุดหงิดนู่นนี่นั่นจะไม่เอาเลยจะคิดในทิศทางที่เป็นทิศทางบวกอ่ะเอาความสุขความเบิกบานไว้ก่อนอ่ะจะเป็นคนแบบนั้นแล้วอะไรที่มันเป็นเรื่องไร้สาระเหมือนเสียเวลาคิดแล้วแบบ คิดแล้วทำให้เรากังวลใจหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เอาเลยตัดทิ้งนะคะปล่อยวางเนาะจะเป็นคนแบบนี้เนาะจะไม่เก็บมันไว้เพราะว่าอะไรเพราะเรากำลังฝึกฝนตัวเราเองอะพี่เมย์เป็นคนฝึกฝนที่จะอยู่ในพลังงานในทิศทางบวกแล้วพี่เมย์พูดเสมอนะคะกับ FC เนี่ยถ้าเราทำไม่ได้เราก็บอกคนอื่นไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าพี่เมย์จะเลิศทำได้ทุกครั้งคือต้องฝึกฝนค่ะฝึกฝนเป็นคนที่ฝึกฝนอยู่กับตัวเองสิ่งที่พูดไปเนี่ยเวลาพี่เมย์พูดไปบางครั้งเวลาเราเจอสถานการณ์กับตัวเราเองเราจะนึกถึงคำพูดที่เราพูดกับ FC เราทั้งหลายอะ เรายังบอกเขาแบบนี้เรายังไกด์เขาแบบนี้เรายังสอนเขาแบบนี้แล้วตัวเวลาเราเจอสถานการณ์เราก็ต้องเอาสิ่งที่เราพูดออกไปนั่นแหละมาเป็นต้นแบบเพื่อใช้กับตัวเราเองเพราะเราสอนคนอื่นถ้าเราทำไม่ได้เราจะสอนคนอื่นแล้วคนอื่นเขาจะแบบเชื่อในคำพูดหรือเชื่อถือในคำพูดของเราไหมนะคะนั่นคือสิ่งที่พี่เมย์คิดแล้วก็เอามาใช้กับตัวเองเช่นนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนะคะคนในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะยึดถือความจริง มากๆแล้วเป็นคนที่ คือไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ชอบการโกหกเลยนะคะเขามองว่าการโกหกคือการไม่บริสุทธิ์ใจเจตนาปิดบังเพื่ออะไรเขาจะเป็นคนจริงจังมากกับเรื่องคำพูดและการโกหกเพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์นี้ให้หลีกเลี่ยงนะคะการปิดบังซ่อนเร้นไม่พูดความจริงเพราะมันจะเป็นชนวนก่อให้เกิดนะคะการทะเลาะเบาะแว้งแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคือสถานการณ์คุณแก้ไขได้เพราะว่าไพ่ขึ้นมาใบแรกเลยคือไพ่ Victory เราถามว่าจะลงเอยกันแบบไหนสมหวังแน่นอนแต่ความสมหวังนั้นนะระหว่างทางหรือว่าหลังจากที่แบบว่าสมหวังพบเจอกันแล้วได้ใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย การที่จะประคองความสัมพันธ์หรือรักษาความสัมพันธ์นั้นน่ะไว้ให้ยาวนานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ จะต้องเรียนรู้ในทุกๆวันนะคะเรียนรู้ปรับตัวนะปรับตัวเข้าอกเข้าใจให้อภัยให้โอกาสมันจะต้องเป็นแบบเนี้ยทุกๆวันคุณจะต้องเป็นคนคนนั้นที่ไม่ถือทิฐิไม่ถืออีโก้นะคะแล้วคุณจะต้องมองไปที่ เป้าหมายความสำเร็จ มองไปที่สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคาดหวัง และสิ่งที่คุณต้องการนะคะประเด็นทั้งหลายคือเหมือนกับอะไรก็แล้วแต่ประเดประดังเข้ามาเขาจะมาเรื่อยๆ คุณจะต้องคอยปัดออกเรื่อยๆ ปัดออกเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะคุณไม่ต้องการอุปสรรคขวากหนามปัญหา คุณจะต้องคอยเคลียร์และตัดสินใจ กับสิ่งที่มันจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเคลียร์ทางของเราให้สะอาดนะคะ ให้สะอาดให้เต็มเปี่ยมไปด้วยแสงสว่างและทัศนคติที่ดี และนั่นคือวิธีการที่คุณนะคะ จะอยู่ในความสัมพันธ์และรักษาความสัมพันธ์นั้นได้ไปได้ตลอดทางและยาวนานและยั่งยืนนะคะ นั่นคือพลังงานในทิศทางที่ดีเนาะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะ มาดูว่า Romance Angel จะบอกว่ายังไงสำหรับรักทางไกลเนาะ รักทางไกลนะคะ เทวดานางฟ้าโรแมนติกจะบอกว่าอย่างไรบ้างคะ ขอ5ใบค่ะ 1 2 3 4 5อ่ะ มาดูกันนะคะ ใบแรกบอกว่า flirt นะคะ ให้ใช้วาจาคำพูดที่เป็นภาษาดอกไม้ต่อกันเนาะ จีบกันบ่อยๆอะ รักกันมากี่ปีก็ไม่รู้ให้จีบกันบ่อยๆ ให้ชมให้อวยกันบ่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ stay optimistic about your love life ก็คือคิดในทิศทางที่ถูกนั่นเอง ที่ดีนั่นเองนะคะ มองหาแต่สิ่งที่เป็นที่เรื่องราวดีๆในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ถ้าคุณทำได้นะ ให้เขาเรียกว่าถ้าคุณอธิษฐานในความรักของคุณอ่ะ อธิษฐานขอพรตลอดเวลาให้รักราบรื่นทำต่อไปค่ะนะคะ แล้วเวลาคำอธิษฐานของคุณต้องขึ้นต้นด้วยขอบคุณเหมือนกับคุณได้รับพรแล้ว ขอบคุณสำหรับพรชีวิตรัก รักแท้ที่ราบรื่น ที่มีความสุข อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณอยากได้คุณก็พูดไป แต่พูดเริ่มต้นคำด้วยขอบคุณที่ได้รับแล้ว แล้วก็ขอบคุณขอบคุณลงท้าย นั่นคือวิธีการขอพรนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเราอ่ะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ให้เราใช้ความรู้สึกของการที่ได้รับแล้ว แล้วเบิกบานใจในการใช้คำขอพร อย่าไปบอกว่าขอ ขอคือการที่คุณน่ะรอคอยมันจะมีแก็บเวลานะคะ คืออะไร การขอก็คือแก็บเวลา คือยังมาไม่ถึงไง คือยังไม่ได้รับนะคะ แก็บเวลามันจะมีช่วงระยะเวลาความห่าง ความห่างก็คือการขอคือยังไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นน่ะระยะเวลาของการ manifest การ manifest ก็คือดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น ไม่ใช่รอคอยสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่นะ เพราะว่าการ manifest คือเหมือนกับว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว รู้สึกแล้ว ได้รับแล้ว นั่นคือการ manifest นะคะ manifest เพื่ออะไร เพื่อดึงดูดให้เกิดขึ้น ไม่ใช่การขอนะคะ ถ้าการขอก็คือรอคอยเพื่อให้เกิด การรอคอยเพื่อให้เกิดพลังงานคุณเป็นอะไร พลังงานคุณเป็นรอคอย คุณยังไม่ได้พบนะ ยังไม่ได้สำเร็จนะ พลังงานไม่เป็นของคุณ พลังงานการรอคอยยังอยู่กับคุณเพราะคุณขอ ฉะนั้นพลังงานการรอคอยอยู่กับคุณ คุณจะได้สิ่งใด คุณรอคอยต่อไปเพราะคุณขอนะคะ คุณยังไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เมย์บอกเวลาที่คุณอธิษฐานจิตให้เริ่มต้นคำด้วยขอบคุณกับสิ่งที่คุณได้รับ ไม่ว่าตอนนั้นคุณจะได้รับหรือไม่ได้รับ ให้คุณพูดแบบนี้แล้วรู้สึกว่าคุณได้รับแล้ว นั่นคือความรู้สึกของคุณคืออะไร คือได้รับแล้วเกิดขึ้นแล้วถูกไหมคะ นั่นคือสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา ไม่ใช่รอคอยให้เกิดขึ้นในอนาคต ไม่ใช่นะคะ ถ้าการรอคอยให้เกิดขึ้นในอนาคต คือคุณจะต้องเดินทางไปยังอนาคต เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น แต่พลังงานของคุณคือการรอคอย พอพลังงานของคุณเป็นการรอคอย มันคือการรอคอยอยู่กับคุณ แล้วคุณก็จะมีพลังงานรอคอยไปเรื่อยๆ รอคอยที่อยู่กับคุณ การรอคอยคือสมหวังไหม ไม่สมหวังนะ เพราะอะไร เพราะรอคอยนะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนขอพรในแบบที่สมหวังแล้ว เกิดขึ้นแล้ว สมหวังแล้ว สำเร็จแล้วนะ แล้วก็เบิกบานได้รับแล้ว นั่นคือจุดพลังงานของการ manifest เพื่อให้สิ่งที่คุณสมหวังแล้วไง สิ่งนั้นต้องวิ่งมาหาคุณสิ เพราะคุณสมหวังแล้วพลังงานคุณเป็นแบบนั้น ถูกไหมคะ นี่คือพลังงานและนี่คือเรื่องสำคัญมากๆ ที่พี่เมย์อยากบอกทุกคนว่า เวลาที่คุณอธิษฐานขอพรนะคะ ให้คุณพูดว่าขอบคุณกับสิ่งที่คุณได้รับมาแล้ว รู้สึกเบิกบานใจแค่ไหน ขอบคุณแค่ไหน ให้พูดแล้วก็รู้สึกดีเช่นนั้นนะคะ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ มันเป็นการ pre-order คือการขอบคุณนี่คุณมั่นอกมั่นใจแล้วได้แน่นอนจะมาเมื่อไหร่ฉันไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าฉันได้ เหมือนคุณออเดอร์ของนะคะ ในเว็บช้อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่คุณออเดอร์ไปแล้วคุณมั่นใจไหมได้แน่นอน ได้แน่นอนนะคะ มันเป็นแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกในวันนี้ก็คือนี่แหละค่ะ การอธิษฐานขอพรหรือการ manifest หรือการใช้จิตดลบันดาลนั่นเองนะคะ เรื่องเดียวกันเนาะ Love yourself first นะคะ พลังงานของเราเนี่ยทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ให้เริ่มต้นทุกวันด้วยการรักตัวเอง ขอบคุณตัวเอง รักตัวเองนะคะ ขอบคุณที่มีลมหายใจ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่เรามีพลังที่จะต่อสู้ต่อไป ขอบคุณนะคะ กับตัวเองที่มีความสุข ความสุขความเบิกบานที่หล่อเลี้ยงเราทำให้เราสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ ขอบคุณแสงสว่าง ขอบคุณพลังงานดีๆที่อยู่กับเรา ขอบคุณแสงสว่างและความรักที่สถิตอยู่กับร่างกายและจิตวิญญาณนี้ เคยพูดบ้างไหมคะ ให้พูดกับตัวเองแบบนี้นะ คุณพูดคือพลังงานของคุณ แล้วยิ่งคุณรู้สึกก็คือพลังงานของคุณ และสิ่งนั้นก็จะสถิตอยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะตัวตนของคุณอะพลังงานทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวคุณทั้งสิ้น พลังงานของคุณอะเป็นตัวสร้างนะคะ พลังงานคือสร้างสสารมวลสารที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย เกิดขึ้นจากพลังงานคุณทั้งสิ้นนะคะ พลังงานของคุณทั้งนั้นที่บันดาลให้สิ่งนั้นเกิด เพราะฉะนั้น จง เขาเรียกว่าเช็คพลังงานตัวเองให้ดีในตลอดเวลานะคะ Release your ex นะ พลังงานใดที่เป็นพลังงานเก่า หรือคนเก่าๆ หรืออะไรที่เป็นเรื่องราวเก่าๆ ที่มันทำให้ปวดหัวใจ หรือทำให้ความรู้สึกมันไม่เป็นใจ หรือมันเป็นความทุกข์โศกเศร้าเสียใจ พลังงานลบทั้งหลายให้เคลียร์ออกให้หมดเลย จดจำไว้แต่พลังงานที่เป็นพลังงานที่ดีในทิศทางที่เป็นบวกไว้กับตัวเองนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าพลังงานลบมันจะทำให้ดึงดูดเรื่องราวที่เป็นลบอุปสรรคขวากหนามปัญหามาหาเรา ฉะนั้นให้ดึงไว้เอาความสุขความเบิกบานมาไว้ เอาจิตไปวางไว้ที่ความสุขความเบิกบาน ความสมหวังความสำเร็จนะคะ สิ่งที่เป็นความรัก นั่นแหละคือทิศทางของการที่จะดึงชีวิตที่ดีเข้ามาหาตัวเองนะคะ การเปิดโอกาสหรือเคลียร์พื้นที่ให้ว่างเพื่อสิ่งใหม่จะได้เกิดขึ้น ก็คือไพ่ใบนี้ Release Your Ex นะคะ และ ใบนี้ Keep an Open Mind Keep an Open Mind ก็คือ เราอย่าไปคาดหวัง ไม่ใช่ เราอย่าไปคาดหวังว่าสิ่งที่เราหวังอ่ะ มันจะต้องเป็นในแบบที่เราหวังตลอดเวลา ไม่นะคะ การที่บอกว่า keep an open mind ให้เปิดใจแล้วยอมรับความจริง เปิดใจยอมรับความจริงไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นความจริง ยอมรับในความจริง โดยที่เราจะไม่ผิดหวัง ไม่เสียใจ ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวัง ไม่ตัดสินนะคะ ถ้าสิ่งที่ได้มาเกินหวังก็คือเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นอะไรที่มันเป็นของขวัญที่ได้เกินคาด จงยินดี จงขอบคุณนะ แล้วอย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวัง หรืออย่าไปที่เขาเรียกว่าอะไร คาดหวังแล้วพอผิดหวังเราจะผิดหวัง พอเราไม่ได้อย่างที่เราหวังมันก็จะผิดหวัง มันก็ทุกข์ใจถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ keep an open mind ก็คือเปิดใจกับทุกสถานการณ์ทุกเรื่อง ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไร มันก็คือดีแล้วที่มันเกิด มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันเป็นเรื่องของมันแบบนั้นแหละ สิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นธรรมดา เราต้องมองว่ามันเป็นธรรมดา ไม่ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นอย่างไร มันเป็นธรรมดา มันต้องเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมดายอมรับได้ ไม่ตัดสิน พอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนั้น ยอมรับแบบนั้นแหละ เพราะมันเป็นแบบนั้น มันเป็นธรรมดา นะคะ เราจะไปมองว่า โอ๊ย เสียดายจังเลย ทำไมไม่เป็นแบบนี้นะ ทำไมไม่เป็นแบบนั้น ความเสียดาย ความผิดหวังที่เกิดขึ้นกับเรา แม้เพียงเล็กน้อยก็คือพลังงานลบ ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกทุกข์ใจ เพราะมันไม่ได้อย่างหวัง ถึงจะเป็นเรื่องทุกข์ใจเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่มีพลังงานของความทุกข์ใจนะคะ เราต้องดึงพลังงานเรากลับมาอยู่ในทิศทางบวกนะ Keep an open mind ก็คือยอมรับ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับกับความจริงทุกอย่าง ยอมรับกับสถานการณ์แล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนา ถ้าเราอยากให้ดีกว่านี้ เราจะต้องทำยังไงมันถึงจะได้ดีกว่านี้ มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถ้ามันไม่เป็นอย่างใจก็ไม่เป็นไร ก่อนคือหลังจากเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าอยากให้ดีกว่านี้เราก็ต้องทำให้ดีขึ้น อะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้ยอมรับกับสิ่งนั้นนะ Keep an open mind ก็คือเหมือนการที่เราอะยอมจำนน ยอมจำนนคือไม่ใช่ยอมแพ้ ยอมจำนนคือโอเค รับรู้รับทราบสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้แบบนี้ได้รับสถานการณ์ได้รับความรู้แล้ว อย่างเงี้ย ถึงแม้บางครั้งมันจะไม่ได้เป็นอย่างใจที่เราต้องการ เราต้องรู้ว่าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นแบบนี้เรายอมรับแบบนี้ไม่เป็นไร คราวหน้าเอาใหม่ <laughs> อย่างเงี้ย คือเริ่มต้นใหม่ คราวหน้าครั้งใหม่ มันจะต้องดีกว่าเก่าอะไรเงี้ย คุณต้องมองแบบนั้น ถ้าผลของการกระทำใดๆที่มันออกมาแล้ว มันไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ก็ไม่เป็นไร เกิดขึ้นแบบนี้ก็โอเคไม่เป็นไร เราก็เริ่มต้นใหม่ ล้มแล้วลุกใหม่ ความพยายามเราเชื่อมั่น เรามั่นใจอยู่แล้วว่า มันจะต้องได้อย่างที่เราหวังในสักวันหนึ่ง วันหนึ่งต้องเป็นของเรา ให้เชื่อมั่นเชื่อใจในอนาคตของคุณนะคะ แล้วก็ยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เปิดใจยอมรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราจะไม่ตัดสิน แล้วเราจะไม่ เขาเรียกหยิบจับหรือถือเอาความผิดหวังไว้กับเราให้มีพลังงานลบ ฉะนั้นให้เป็นคนที่คอย balance พลังงานตัวเองตลอดเวลา ให้อยู่ในทิศทางบวกตลอดเวลา และมันจะนำพาชีวิตของคุณน่ะให้ดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้รักทางไกลก็สมหวังในความรัก แต่อาจจะมีอุปสรรคขวากหนามทะเลาะเบาะแว้งเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นก็ให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีนะคะ นั่นก็คือทิศทางของพลังงานของคู่รักคู่นี้นะคะคู่ของคุณจะยึดมั่นเรื่องราวของความจริงจัง ความจริงใจไม่โกหกและไม่ทำอะไรปิดบังกันนั่นเองลับหลังกันนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้สาระที่เป็นประโยชน์นะค่ะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วขอบคุณกับการติดตามและเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาพลังงานบวกไว้ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตนะคะ เพื่อดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะน้องปิดคลิปนะคะ เธอ หน้านะ ปิดหน้า <laughs> ปิด ไม่ปิดเหรอ ปิดสิขออีกครั้งหนึ่ง